ขยับคนที่ไม่มีบอลทำไงขยับสแกนรอบข้างขยับเออ ขยับขยับ ดูรอบข้างเฮ้ยดูรอบข้างด้วยเป็นไปได้ไหมดูรอบข้างด้วย ขยับ ดูรอบข้างด้วยเต้ขอบอลลิงรอบข้างด้วยขอบอลรอบข้าง มาชิงรอทำไงไม่เดินเวลครับไม่เดินลูกไม่เดินท้ายเกมยิ่งเหนื่อยแล้วเร็วเร็ว เร็ว ขยับขยับลูกขยับ ขยับตีบอลให้ได้เปรียบ พร้อมเลยพุ่มพร้อมหน่อยเออลิงบอลใกล้ๆ ทำงานร่วมกันดู เปลี่ยนขวาไม่ได้เปลี่ยนซ้าย ขยับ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  เฮ้ยทำไมตรงไอ้เวลข้ามตัวนั้น ตีมันกว้างไหมลูกตีมันกว้างตีเชฟมันกว้างเออ ให้แล้วก็ให้แล้วก็มายืนจัดเชฟดีๆแค่นั้นเอง ขยับขยับลูกขยับขยับ เอาดิขยับ ให้บอลเดินทางให้บอลเดินทางลูกบอลเดินทางบอลเดินทางบอลเดินทางบอลไม่หยุดบอลเดินทางตลอด บอลเดินทางคนเดินทาง ขยับขยับ เออขยับ ขยับ ขยับ ได้เดมิกร่างกายดีๆ ขยับเต้ขยับลิงหาพี่เขาด้วยเออ ให้เลยฝึกเลย ให้เลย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  บอลเดินทางดีๆ ขยับไม่เดินนะไม่ยืนนะผู้ไม่ยืนขี้หมาไม่ยืน คนที่มีบอลทำไงวิ่งหาเออ วิ่งหาวิ่งหาบอล ให้เลยใช้ใช้เสียงให้เลย ให้ ฝึกสแกนฝึกสแกน เออการทำงานเป็นทีม ขยับ เก็บขี้หางขยับขยับหน่อยขยับขอบอลขยับขอบอลลิงบอล บอลสั้นบ้างยาวบ้าง เออ นี่นี่ การทำงานเป็นทีมเอาดู ดูใช้มือนี่เอาดู เราจะได้ร่วมในขนาดไหน ไม่ชัวร์ให้ได้ไหมให้ได้ไหมไม่ชัวร์ให้ได้ไหมชัวร์หน่อย ขยับให้ชัวร์ให้ชัวร์ ให้ชัวร์ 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 คุณอาดีๆ
โคตรเจ็บเลย แล้วแล้วมึงบอกว่าเขาแย่งกับปล่อยขามาข้าว
ดูดูคุณนายสุด
มึงเห็นมึงได้เบิ่งหลังทรงยังบ่ หนังหลังทรงอะกูไปเบิ่ง
เร็วเร็วเร็ว
แม่งไอ้เหี้ยกินต้มหมาเนาะแม่งเอาหมาสด
มองข้างบนด้วย ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เท้าซ้ายเท้าขวาประคองด้วยลูก
บางคนอื่นได้แบบเปิดได้เงา
ถึงเส้นนะแล้วกลับมา มาเร็ว กาองศาสนามดีๆ เท้าขวาด้วยลูกเท้าขวาเท้าขวาด้วย
ตับหมูใส่ช้าง ตับหมูกินกับมันบอกว่าเดี๋ยวกูกินแม่งหมด
อ๋อต้องรู้เอ้ยต้องรู้จักผ่อนผ่อน speed บอลต้องรู้จักผ่อน speed บอลช้าจากช้าแล้วไปเร็ว ช้าแล้วก็เร็ว ขึ้นมาขึ้นมา ถึงตรงกลางเปลี่ยน speed บอลเร็ว
กินกับหมู กรอบอย่าง
คนละแปดรอบนะคนละแปดรอบนะ
จัดไป แปดรอบ
ต่อเนื่องไปเร็ว รู้จักเปลี่ยน speed บอลนะ ถึงตรงกลางเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นบอลเร็ว
กินกับหมูเผา หมูดำ เอามาเลี้ยง ลงแล้วลงลง ดิจิตอลดิจิตอลแล้วก็ดิจิตอลของของบอลลง แล้วแต่ปีเลย
มาบอลมาเร็ว
ครับตัวมาครับ
ให้เป็นให้เป็นหน้ากระดานแม็ก
บอลหาบอลเลยว่ากู หอน เอ้ยกูบอกหอน กูแตกว่ะ
อย่าเลี้ยงความลาย อ๋อ
โอ้เด้อ
ไม่ต้องเล่นยังว่าขี้หมัน
ก็มันบ่ต้องสู้ ทางมันไปมัวเลย ลูกตากลัว
ไม่ต้อง ขี้หมันไม่ต้องเล่นเล่นไม่ต้องเล่นยังว่าขี้หมัน มองไปข้างหน้าด้วยไม่ใช่มองแต่กับพื้น
มองพื้นแล้วว่าของใครของใคร